ขอสารวันสารวันรอท้ายกำลังใจรอกำลังใจจากพี่น้องชาวใกล้ๆตลิ่งพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดช่วยเป็นเพชรสารวันรับน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ใส่เสื้อสีแดงติดกุมเลยใส่เสื้อสีแดงติดกุมเลยดูตัวสอนตัวสอนตัวสอนตัวเรือนี่จะอ่านเขาไล่ตะคบทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทัน
กินอะไรครับ
ใส่แว่นดำ
โอ้อะไรอ่ะนี่ โอ้ปลาเยอะแยะเลย นาดาวันนี้เราทำอะไรกันคะ
ไปให้อาหารปลา
วันนี้ทำอะไรครับ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาครับ
ครับ
พี่ดากินอะไรลูก อร่อยไหม
บ๊ายบาย เมื่อกี้หยิบกินหยิบกินหนูอะ
เดี๋ยว
มันเยอะมาก
อร่อยไหม อร่อย
เอาวันนี้ให้ปลาแต่หนูกินอันนี้
มันกินได้เหรอลูกฮะ
ฮะ
มันกินได้เหรอ
กินได้เห็นเห็นเห็นคนเขากินกัน
จริงเหรอ อร่อยไหมดิ
อืม ชอบกิน
อะไรนะลูก ตาชอบกิน แล้วดี้ชอบกินไหม
แล้วเพื่อนน้ำลายเราปลาก็จะชอบกินอยู่ดี ปลา
โอ้
เอ้ย เอ้ย
ให้เลยให้เลย อันดาโยนให้เยอะๆแล้วโยนเยอะๆโยนเยอะเร็ว
จะขอดมหน่อยนะ หนูจะยอมไปไกลๆนะ โอ้ยอยาก หันแน่นเลย ไอ้ฝนเริ่มตกแล้วนะ
เอาให้เร็วให้เร็ว เดินดิเดินดิให้อาหารปลาเร็ว
นั่งให้ดีกว่า
เร็วเร็วเร็วให้เร็วนาดา ขยับหลบน้องหน่อย
มันทำมันจะแตก จ้า
อาโดนดี้ให้ให้แบบปล่อยพลังดิให้แบบปล่อยพลัง เอาปล่อยแล้วก็โยน ปล่อยแล้วโยน
เย้ เกือบจะล้น
โดนดี้โดนดี้พี่ดาเทหมดถุงแล้วนะมาช่วยกันเทแล้ว โดนดี้มาทิ้งถังขยะเลย
วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ดูเรือก่อนดูเรือก่อน จ้า
อันนี้ห้ามลงไปใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเรือมาแล้วดิ
เขาอยากกินเรือ